ฮัลโหล สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เดือนเองจ้า เดือน in Germany มาอีกแล้วจ้า มื้อนี้เดือนสิมาเฮ็ดกับข้าวอีกจ้า นี่จ้า มื้อนี้เดือนสิต้มส้มหางหมูจ้า ย่าเพิ่นไปตลาดมาจ้าแม่ย่าเนาะจ้า เพิ่นได้หางหมูมาให้จ้าแต่ว่าหางหมูจะบ่ค่อย เอ่อ เอ่อ เป็นคือบ้านเฮาเลยจ้ะเพิ่นจะเอาออกแน่อยู่นี่ มันจะเป็นแบบหายแน่บ่หายแน่จ้ะเป็นครึ่งๆกลางๆจ้ะ ล้างจ้ะล้างทำความสะอาดเนาะจ้ะเนาะใส่เกลือ แล้วก็ล้างดีๆทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ เอาไปเฮ็ดกันเลยจ้า หางหมูกันเลยจ้ะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้ะเด้อ หางหมู มันจะหายบ้างเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าอยู่เยอรมันบ่ฮู้ว่าเขาเฮ็ดจังไดเขาเขาจะปาดออกเบิดนะจ้ะ นี่จ้ะมันจะเหลือประมาณนี้แต่ก็ได้คือเก่าจ้ะ มีซ้ำใดก็กินซ้ำนั่นแหละเนาะจ้ะเนาะ <laughs> นี่จ้ะ โอเคเดี๋ยวเราไปสับกันเลยจ้ะ มาจ้ะ ล้างทำความสะอาดแล้วจ้ะดีๆนะจ้ะ ใส่เกลือล้าง มีดฟันเลยจ้ะ เอาพอแบบประมาณเนาะจ้ะเนาะ กะว่าเฮากิน ตอนส่ำใด โอ้ เออ กระเด็นแล้วจ้ะ <laughs>
จ้า สับเรียบร้อยแล้วจ้า
เครื่องต้มเฮาจ้ะ เครื่องต้มส้มเฮาเนาะจ้ะเนาะ ขิงข่าตะไคร้จ้ะ ใบมะกรูดใส่แบบนี้เลยเด้อจ้ะ รากผักชีจ้ะ มะเขือเทศพริกเฮา หัวหอมจ้ะหัวหอมใหญ่ แล้วก็ใบอ่าหอมใบเลื่อยจ้ะผักชีจีนเนาะเอาใส่ช่วงหลังจ้ะกระเทียม โอเคจ้าเดี๋ยวไปต้มกันเลยจ้า ตั้งหม้อจ้า จ้าหม้อฮ้อนแล้วจ้า มาต้มกันเลยจ้า รากผักชีจ้ะหักซี่เฮาเนาะจ้ะเนาะ ข่าอ่อนจ้ะ ตะไคร้ด้วยจ้ะ ใบมะกรูดใส่ลงไปเลยจ้ะ อันนี้ไว้ใส่ที่หลังเลยจ้ะ หม้อห้าห่อน คักๆแล้วเด้อจ้ะใส่อันนี้ลงไปเลยจ้ะ ใส่หางหมูเฮาลงไปเลยจ้ะไปต้ม ใส่หางหมูลงไปต้มเลย นี่หอดกระดูกจ้ะกระดูกหางหมูบางไง บ่คาวเด้อจ้ะ เพราะว่าเดือนล้างย่างดีเด้อจ้ะ ใส่เกลือคั่นเอ น้ำส้มสายชูน้ำจ้ะเออลืมบอก น้ำส้มสายชูเด้อจ้ะเกลือ ล้างเลยล้างคักๆเลยจ้ะบ่มีคาวจ้ะ อย่าฟ้าวคนมันเด้อจ้ะ เอาไว้จังสี่ก่อน มาจ้ะ เฮาบ่ทันได้คนเด้อจ้ะมันจะขึ้นฟองจังซี่ เฮาตักฟองออกเลยจ้ะ ตักฟองอันนี้ออกเลยจ้ะนี่ ฟองน้ำมันมันเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดมักก็บ่ต้องตักก็ได้จ้ะ สูตรไผก็สูตรมันเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เดือนก็เฮ็ดจังซี่กินประจำนะจ้ะ ตักฟองออกเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ คนก่อนจ้ะคนเลย จ้ะ ลดไฟลงอีกจักหน่อยจ้ะ เราจะต้มแบบนี้ไปสักพักก่อนเด้อจ้ะ หอมจ้ะหอม บ่ทันได้ปรุงหอมแล้วจ้ะ โอเค ต้มไปสักพักก่อนเนาะจ้ะเนาะจักสิบนาทีก่อนจ้ะมาจ้าเราต้มได้สักพักหนึ่งแล้วเด้อจ้ะประมาณสิบ สิบกว่านาทีนะจ้ะ กับเปื่อยแน่อยู่จ้ะ โอเค เกลือเด้อจ้ะ เกลือลงไปเลย สูตรเดือนสิเฮ็ดประมาณนี้เด้อจ้ะ สิตำพริกนะ ว่าให้เบิ่ง โขลกพริกพอหยาบๆนี่จ้ะเดือนจะใส่แบบนี้เด้อจ้ะ อยู่บ้านก็จะเฮ็ดแบบนี้ประจำจ้ะที่อยู่เมืองไทยจ้ะ ต้มแบบนี้จ้ะ บางคนก็จะใส่พริกป่นเนาะจ้ะหรือว่าพริกแห้งก็ได้เนาะจ้ะเนาะใส่ลงไป เดือนจะใส่ขนอน้ำเด้อจ้ะขนอหมูจ้ะ จ้า บ่หยังหลายจ้ะแค่นี้แหละ เดี๋ยวรอมันเดือดอีกจักแป๊บนึงเนาะจ้ะเนาะ จะ ใส่หัวหอมเลยจ้ะ หอมใหญ่เนาะจ้ะ มะเขือเทศรออีกแป๊บนึงจ้ะเดี๋ยวค่อยใส่เนาะจ้ะเนาะจ้าใส่มะเขือเทศลงไปเลยจ้าเป็นหน่วยเลยจ้ะ กะว่าใกล้สุกแล้วจ้ะเฮามาใส่บักนาวทีหลังเนาะจ้ะเนาะ ต้มเสร็จแล้วจ้ะเรียบร้อยปิดแก๊สเนาะค่ะปล่อยไว้สักพักจ้ะ เดี๋ยวเฮามาปรุงกันเลยจ้ะ ใส่บักนาวลงไปเลยจ้า สองช้อนนะจ้ะ น้ำ น้ำปลาลงไปอีกจ้ะ สอง เราใส่เกลือไปแล้วเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ ใส่ผักชีลงไปเลยจ้า มักผักชีหลายๆเด้อจ้ะ จ้าใส่ลงไปเลย เรียบร้อยจ้านี่ ต้มส้ม ต้มส้มหางหมูจ้า ถ้าบางคนถ้าบางคนมักเอ่อพริกป่นนะจ้ะเฮาใส่พริกป่นน้ำกระไดเด้อจ้ะ นี่จ้ะให้มันแบบเพิ่มสีสันจ้ะแต่เดือนบ่ใส่เด้อจ้ะเดือนกินประมาณจังสี่เด้อจ้ะ นี่จ้ะ แซ่บมากเลยจ้าโอเคไปตักกินกันเลยจ้า หิวข้าวแล้วจ้าตักก่อน ตักใส่ถ้วยกันจ้า เปื่อยดีอยู่จ้า บ่บ่เหนียวเด้อจ้า แต่บ่มักแบบมันเละๆเด้อจ้า พอดีพอดี นี่จ้า ต้มหางหมูต้มส้มหางหมู ของเดือน เสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้า โอเคจ้า เดี๋ยวเดือนไปกินก่อนเด้อจ้าบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงอีกแล้วจ้ามัวแต่เฮ็ดอย่างอื่นอยู่ โอเคเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า ฝากกดติดตามให้นำแน่เด้อจ้า กดกระดิ่งนำ โอเคเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆที่รับชมจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า